ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ โปรดกดติดตาม โปรดกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสบายดีสเปเชียล ด้วยครับผม หัวข้อวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ว่า เขมรอ้างไม่มีงบให้กับผู้ตัดสินต่างชาติ หรือว่าชาติเป็นกลาง เลยใช้กรรมการประเทศตนเองซะเลย เพื่อตัดปัญหาเพราะไม่มีงบจ้าง ทุกชาตินะครับก็ตะลึงนะครับ ถึงกับอ้าปากค้างนะครับ กัมพูชานะครับ ไม่จ่ายเงินจ้างผู้ตัดสินซีเกมนะครับ กีฬาไหนไม่พอใจนะครับ เจ้าภาพก็จัดทีมงานให้เองเลยนะครับ เรียกง่ายๆว่า กลโกงทุกอย่างนะครับ อ้างนู่นอ้างนี่ว่าไม่มีงบประมาณบ้าง อ้างนู่นอ้างนี่ว่า เออหมู่บ้านนักกีฬาไม่เสร็จบ้างอะไรบ้าง ผมดูแล้วว่าถ้าทางนี่ปัญหาจะเยอะมากนะครับซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กรุงพนมเปญนะ ที่เขมรกัมพูชาเป็นเจ้าภาพนี่ครับ คือค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ค่อนข้างแบบ ทุลักทุเลไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าไหร่นะครับ คือเวลานักกีฬาอาเซียนหลายๆประเทศเข้ามาแข่งขันก็ปวดหัวกันไปตามๆนะครับ กัมพูชาก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ไม่พร้อมสักอย่างนะครับ แต่อยากจะจัดเหลือเกินนะครับ โอ้โห นายธนาชัยประสิทธิ์นะครับ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะครับ ได้กล่าวว่านะครับ ปัญหาเรื่องหนึ่งครับที่เจอในตอนนี้คือว่า เจ้าภาพนะครับ ส่งหนังสือเชิญผู้ตัดสินของแต่ละสหพันธ์กีฬานะครับว่า ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้นะครับ หรือว่าที่พักให้นะครับ ทำให้หลายสหพันธ์ตอนนี้ก็ลังเลที่จะออกค่าใช้จ่าย ส่งผู้ตัดสินไปตัดสินนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเบี้ยเลี้ยงอย่างน้อยก็ต้องจองที่พักให้นะครับ แต่คราวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ทำให้เอ่ออาจจะไม่มีผู้ตัดสินจากสหพันธ์นะครับ เดินทางไปตัดสินนะครับ แต่ในส่วนของประเทศไทยนะครับ หลายสมาคมครับก็เตือนว่าอย่าเพิ่งรีบไปเก็บตัวก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีที่พักนะครับ ในหมู่บ้านนักกีฬาให้นะครับ ดังนั้นนะครับจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ ถ้าสมาคมอยากจะไปก่อนต้องเช็คเรื่องของที่พักให้พร้อมให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ไม่นั้นก็จะงานเข้านะครับ คราวนี้ คือเอาจริงๆแล้วนะครับ เอ่อ เจ้าภาพกัมพูชานะครับ ซีเกมครั้งที่สามสิบสองนี้นะครับ ผมดูแล้วไม่ค่อยพร้อมนะครับ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยแบบพร้อมเหมือนประเทศอื่นๆที่จัดมานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยนะครับ และก็ชาติอาเซียนนะครับ ก็จับตามองนะครับ เจ้าภาพอย่างกัมพูชานะครับ ว่าซีเกมครั้งที่สามสิบสองนี้นะครับ เอ่อ จัดที่กรุงพนมเปญนะครับ วันที่ห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ว่าก่อนที่จะจัดนี่นะครับ ว่าจะมีปัญหาจะมีเรื่องแปลกๆอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ชาติเจ้าภาพเนี่ยก็สร้างปัญหาตลอดนะครับ ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ไม่เว้นเลยครับ ปัญหาที่ทำให้อาเซียนปวดหัวตลอดเวลานะครับ หลักๆก็คือที่พักนักกีฬาก็ยังไม่เสร็จนะครับ กีฬาก็ถอดมวยไทยออกเอากุนขแมร์เข้า คือพยายาม มีปัญหาตลอดเวลานะครับ คราวนี้เรามาฟังความคิดเห็นนะครับของพี่น้องชาวไทยบางส่วนนะครับเกี่ยวกับเจ้าภาพกัมพูชานะครับที่ว่า อ้างไม่มีงบนะครับให้กับผู้ตัดสินต่างชาตินะครับหรือว่าชาติเป็นกลางนั่นเองนะครับก็เลยเอากรรมการตัวเอง ตัดสินให้เองเลยครับมาฟังคอมเมนต์นะครับว่าพี่น้องชาวไทยบางส่วนเขาจะคิดกันยังไงครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ปัญหาเยอะมากถ้าไม่พร้อมอย่าเสนอจัด คอมเมนต์ถัดมาครับ ชัดเจนว่าอยากได้เหรียญขนาดนั้นฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาครับ จริงๆผมไม่ได้ดูมานานมากลืมแล้วว่ามีงานกีฬานี้ถ้ามันยุ่งยากมากก็ลืมลืมมันไปเถอะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ สิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งคือไม่ควรให้มันเป็นเจ้าภาพ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าแบบนี้ก็ให้เขาแข่งกันเองในชาติเถอะไอ้โน่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่เอารู้เลยว่าผลจะออกมายังไงคงจะเอาชนะเองทุกประเภทกีฬาละมั้งแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่ควรมีประเทศไหนส่งไปแข่ง ถึงแข่งก็แพ้อยู่ดีเหรียญอะไรก็ไม่ได้แต่เสียความรู้สึกและเสียความชิงชังมากขึ้น คอมเมนต์ถัดมาครับ จำนวนเหรียญทองไม่ต้องสนว่าจะมากจะน้อยห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬามากกว่า คนบางกลุ่มในประเทศนี้มันคิดไม่ดีกับเราอยู่ ยิ่งใช้ผู้ตัดสินชาติตัวเองนักกีฬาชาติเราต้องระวังด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่เข้าใจทำไมต้องส่งแข่งไม่เข้าใจรู้อยู่แล้วว่าเจ้าภาพเอาเปรียบทุกๆเม็ด แบบนี้แข่งแล้วก็จะไม่เกิดความสามัคคีใดๆ แล้วจะส่งไปแข่งให้เจ้าภาพมีเครดิตไปทำไม คอมเมนต์ถัดมาครับ ก็มันต้องการเป็นแชมป์เหรียญทอง จึงเตรียมการใช้คนของมันเองในการแจกเหรียญ คงเข้าใจคนเขมรมากขึ้นแล้วนะว่าทำไมมันจึงเคลมงานจากต่างประเทศไม่มีฝีมือแต่อยากมีผลงานเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมาครับ ปัญหาเยอะมากถ้าไม่พร้อมอย่าเสนอจัด คอมเมนต์สุดท้ายครับ ชัดเจนว่าอยากได้เหรียญขนาดไหนฮ่าฮ่าฮ่า ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นนะครับคอมเมนต์ของคนไทยบางส่วนนะครับไม่ได้เหมารวมเอ่อถึงคนไทยทั้งประเทศนะครับแต่ผมก็ดูแล้วว่ายังไงท่านผู้ฟังก็คงจะคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็น่าจะคิดแบบเดียวกันนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ